สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
บราซิลกำลังเตรียมจัดการประชุม COP30 เวทีใหญ่ด้านสภาพอากาศโลกที่เมืองเบเลมรัฐปาราทางเหนือของประเทศ ซึ่งอยู่ใกล้กับป่าแอมะซอน หนึ่งในป่าฝนที่ใหญ่ที่สุดของโลก การเลือกสถานที่นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องสวยงาม แต่เพื่อเน้นให้ทุกคนได้เห็นความสำคัญของป่าแอมะซอน ในการช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์และปกป้องโลกจากภาวะโลกร้อน บราซิลตั้งเป้าให้การประชุม COP30 เป็นเวทีแห่งความจริง โดยหวังว่าการประชุมนี้จะเป็นโอกาสให้ประเทศต่างๆ ร่วมมือกัน ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และสนับสนุนการอนุรักษ์ป่า สำหรับการจัดการในครั้งนี้ยังมีความท้าทายหลายอย่าง ทั้งสหรัฐที่อาจไม่เข้าร่วมเต็มตัว ทำให้เวทีขาดผู้นำสำคัญในด้านภูมิรัฐศาสตร์ รวมไปถึงบราซิลเองก็อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องรักษาสมดุลระหว่างการพัฒนาและสิ่งแวดล้อม เช่นสนับสนุนป่าแอมะซอน แต่บางโครงการก็เกี่ยวข้องกับการสำรวจน้ำมัน ซึ่งบราซิลได้เสนอโครงการ Tropical Forest Forever Facility หรือ ที เอฟ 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 เป็นกองทุนที่จะจ่ายเงินให้กับประเทศที่รักษาป่าเขตร้อน โดยจะจ่ายตามผลสัมฤทธิ์ เช่น พื้นที่ป่าที่คงอยู่จริง โครงการนี้ถือเป็นเครื่องมือใหม่ที่จะช่วยให้การอนุรักษ์ป่าเป็นเรื่องที่จับต้องได้ ถึงแม้ว่าจะมีความท้าทายมากมาย ทั้งเรื่องงบประมาณ ภูมิรัฐศาสตร์ และความขัดแย้งทางผลประโยชน์ แต่บราซิลยังมีความคาดหวังว่าการประชุม COP30 จะเป็นเวทีที่รวมพลังโลกให้ร่วมมือกันจริงๆ เพื่อแก้ปัญหาสภาพอากาศที่ทุกคนทั่วโลกสามารถทำงานร่วมกันเพื่อปกป้องสิ่งแวดล้อมได้